โอ้ย พู้นน่ะ มืด เก้าโมงห้าสิบหก สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เพิ่งเก้าโมงห้าสิบหกนาที มืด โอ้ย เมืองหิมะพี่น้อง ไก่พามาเมืองหิมะ ออกมาข้างนอก ออกไปซื้อของข้างนอก จะไปซื้อทรายมาหว่านถนนพี่น้อง กันมื้อนี้วันเกิด ลูกสาว มื้อนี้วันเกิดน้องเผาลีนา ก็เลยไปซื้อของแต่เช้า ก็แต่ว่าบ่ทันได้จัดวันเกิดดอกจ้า เพราะว่าไอ้ บรรยากาศบ่ค่อยดี แล้วก็บ่มีหม้องจอดรถหิมะเต็ม ถ้าแม่นหิมะไอ้อาทิตย์นี้บ่ยุบก็สิแม่นคือสิได้ไปเช่าสถานที่จัดงานวันเกิดให้ ให้น้องเผาลีนา อ้าว ยายจันหอม <laughs> มืดมืด ขนาด อันเก้าโมงห้าสิบเจ็ดนาที <laughs> เมืองหิมะ แม่เดือน แม่โจ้ ยายจันหอม สวัสดีค่ะ โอ้ย มื้อนี้พาออกมาเที่ยวข้างนอก บ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว <laughs> มาไลฟ์เปิดค่าการมองเห็น <laughs> พามาเมืองหิมะ บ้านแม่เดือนบ่มีหิมะเลยเนาะ <laughs> ไปเก็บบักพริกนำเมื่อวานนี่ โอ้ย สะออนบักพริก ได้แต่ว่ากะตาบักใหญ่เอาโลด สิจัดมื้อใดวันเกิดล่ะ เตี้ยว่าซั้นว่ายังบ่รู้เลย ถ้าอาทิตย์นี้หิมะยังบ่ยุบก็ ก็คือสิแม่นต้องได้ไปเช่าที่คือปี ปีที่แล้วนั่นล่ะ เพราะว่าหยังมันบ่มีหม้องจอดรถแล้วถ้าผู้ใดบ่มีไอ้รถขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้น ขึ้นเขา ขึ้นเขาทางบ้านไกลบ่ได้เดะจ้ะ เพราะว่าห่าเขามาส่งลูกเขาก็ห่ารถมาติดก็สิยากเราอีกเนาะ ก็รอเบิ่งก่อน เพราะว่าอยู่นี่ปกติเขาก็จัดบ่ค่อยตรงดอก มื้อนี้ก็สิกินกันในครอบครัวล่ะ เพิ่นอยากกินพิซซา สวัสดีจ้าแม่ไก่ แม่หอม แม่โจ้ จากแม่เดือนเนาะจ้า เดินทางปลอดภัยจ้าแม่ไก่ พ่อออดจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าแม่โจ้ สวัสดีทุกท่านในบ้าน <laughs> ทุกท่านในบ้าน <laughs> มีอยู่สามท่าน <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พู้นน่ะเบิ่ง โอ๊ย กระจกก็หลายหลาย มึงบรรยากาศอึมครึมเด้อเนี่ย ขนาดว่าเก้าโมงสิบโมงเช้าแม่เดือนบ่คือทางอิตาลีเดะ อิตาลีอากาศดี นะมื้อนี้ได้ออกบ้านแต่เช้า มื้อวานไปเบิ่งแม่เดือนเก็บบักพริก อู้ย เป็นตาสะออน อยากอยู่ใกล้ๆเนาะ มีหลายแท้ดวงตา <laughs> เอ้า อันมีหลาย อันส่ำนี้ก็อบอุ่นแล้ว ดีใจแล้ว <laughs> ผู้ใด ผู้ใดบ่มาก็ช่างเขา <laughs> ให้เขาคิดไปเอง เออ แม่นบ่ อันช่วงนี้ไก่ก็ยากเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็สิไปซื้อทรายเดะ ซื้อทราย ซื้อ อั่น ซื้อเกลือ พี่น้องมาหว่านถนน ถ้าบ่ซั้นก็ขับรถขึ้นเขาบ่ได้จ้ะ เพราะว่ามันมื่น แล้วบัดนี้ถ้าช่วง เอ่อ เนี่ยเนาะ ก็ฝนเป็นสีรินรินแล้วมันก็จากหิมะมันก็กลายเป็นน้ำแข็ง ตื่นเช้ามาก็ได้ตักหิมะโลดเดะจ้ะทุกคน ยากยาก ถ้ามันไก่ไปหาผู้ใดช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ต้องสงสัยบ่ต้องสงสัย เพราะว่าตอนนี้ไก่น่ะ จะตอบคอมเมนต์เฉพาะคนที่เข้ามาไก่เห็นในคอมเมนต์เนาะจ้ะ เพราะว่าบางเที่ยมันก็บ่ได้แบบว่า เราอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเนาะ บางเที่ยมันก็บ่ได้เด้งมาเดะพี่น้อง บางเที่ยผู้ใดลงคลิปลงหยังก็บ่แม่นว่าจะเด้งมาให้เห็นทุกคนเดะ ถ้าผู้ใดที่ไก่บ่ได้เข้าไปบ่ต้องสงสัยเด้อจ้ะ บ่ต้องสงสัย เพราะว่ายากอีหลี ถ้าผู้ใดอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศหิมะเนี่ยจะรู้ ตื่นมานี่ยาก ยากตักหิมะ ถ้าบ่ตักหิมะก็ออกบ้านบ่ได้พี่น้อง เปิดประตูบ่ได้เดะ อยู่เนี่ย นี่นี่มื้อนี้หิมะบ่ตกเด้อจ้ะ ฝนตก ฝนตกพอรินรินมาถูกน้ำแข็งแหม มันก็เลยแบบเมินต้องตื่นเช้ามาตักหิมะแล้วต้องเอาเกลือหว่าน แล้วก็ต้องเอา เอาทรายหว่านเนาะจ้ะ จั่งขับรถขึ้นเขาได้ อันจ้าแม่ไก่เข้าใจจ้าว่าซั้นว่าแม่แม่เดือนเนาะจ้ะ อันเนาะแม่เดือนเนาะ เพราะว่าอยู่เมืองหนาวเนาะ สวัสดีค่ะแม่ไก่สาวกรบ่ทันได้นอนบ่ บ่ทันได้นอนบ่น้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณ สิบแปดล้านดวงตานะคะ <laughs> ไก่จะตอบคอมเมนต์เฉพาะที่ไก่เห็นเนาะจ้ะ ผู้ใดบ่เห็นไก่ไปก็บ่ต้องสงสัยเด้อ บ่ต้องสงสัยไม่ต้องอะไรมากมายเนาะค่ะ เอาที่สบายใจทุกคน เอาที่สะดวก เอาที่สบายใจทุกคนบ่ต้องคิดอิหยังมากมายเฮ็ดพวกเนี่ยบ่ต้องคิดอิหยัง มันบ่บ่อยากมีปัญหาบ่อยากมีอิหยังมากมายกับผู้ใดเนาะจ้ะ ถ้าสงสัยอิหยังก็ทักหลังบ้านได้เด้อบ่ต้อง บ่ต้องอิหยังมากมาย ถ้าเห็นมาก็ไป เพราะว่าไก่ก็ตอบคอมเมนต์ตามคอมเมนต์ เห็นผู้ใดมาไก่ก็ไปโลด ทุกคนถ้าผู้ใดเข้ามาทุกคนจะรู้ จะรู้ว่าว่าไก่เป็นแบบใด ถ้าเข้ามาไก่เข้าไปเช็กหลังบ้านปึ๊บ ถ้าไก่เห็นคอมเมนต์ไก่สิตอบทันที หรือว่าถ้าเพื่อนในกลุ่มเนี่ยแม่นถ้าไก่อยู่กับโทรศัพท์ ถ้าไก่เห็นเด้งมาปึ๊บไก่สิไปทันที ทุกคนจะรู้ เพราะฉะนั้นบ่ต้องสงสัย ถ้าสงสัยก็โทรมาถามหลังบ้านได้ เบอร์โทรก็มีนะคะ ไม่ต้องสงสัย เพราะไก่บ่อยากบ่อยาก ตรงมาเลย รักทุกคนนะคะ รักทุกคน จักนาทีแล้วเอาสิบนาทีก็พอ <laughs> พอเปิดค่าการมองเห็น คนเฮาเนาะเฮ็ดพวกนี้มันต้องอารุ่มอร่วยกันเจ้ามาให้ข้อยข้อยไปให้เจ้าฮักทุกคนไก่นี่เต็มร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เออถ้ามานี่ไก่ก็ไปให้ถ้าไก่บ่เห็นบางเที่ยเราก็บ่ได้มีเวลาที่จะมานั่งอยู่กับโทรศัพท์ค้นหาเนาะจ้ะทุกคน ว่าเออผู้ใดลงคลิปแหน่นั่นคลิปแหน่ถ้าผู้ใดลงไก่เห็นก็ไป แต่เวลายามยากมันก็ยากถ้าอยู่ต่างประเทศหน้าหิมะนี่ยากยาก ส่ำกันล่ะกับตื่นขึ้นมาไปไร่ไปนาแต่แต่ดึกแต่ดื่นคือบ้านเราเนาะ อืมแล้วแต่เด้อจ้ะทุกคนแล้วแต่ เพราะว่าไก่บ่ worry สบายสบาย อืมส่วนผู้ใดอั่น คิดอิหยังก็บ่ต้องคิดหลาย ไม่ต้องคิดมากเราเห็นเราก็ไป เรามันพึ่งพาอาศัยกันเฮ็ด กัน ผู้ใดมีเวลาก็มาบ่มี ก็ก็แล้วแต่ ไก่ก็มีเวลาไก่ก็ไปไก่เห็นไก่ก็ไปไก่ ไหม สงสัย เพราะว่าเราตอบคอมเมนต์ตามคอมเมนต์อยู่แล้ว ยาวไปยาวไปจ้ะแม่ว่าซั่นไก่ก็อ่านแหน่บ่อ่านแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าไก่ก็ก็ตาลาย รักทุกคนนะคะ รักทุกคน คิดฮอดทุกคนเด้อแม่เดือนก็ลงคลิปหลายๆโลดแม่เดือน เพราะว่ายังไก่ไก่ผ่านย้อนคลิปเด้แม่เดือนผ่านย้อนคลิป ไก่เฮ็ดคลิปเด้ไก่ผ่านน่ะไก่บ่ค่อยได้ไลฟ์สดไก่ไลฟ์แต่ตอนแรกๆ ผู้ใดมาจอดก็จอดให้กัน <laughs> ลุงศักดิ์ลุงศักดิ์แม่โจ้แม่หอม อันเด้จอดให้กันตะกี้ แฮ่งบ่มีที่หลายรู้จักเนาะก็เฮ็ดมาบัดนี้ไก่ก็เลยมามาปังนี่ล่ะแม่เดือนไก่ก็มาอายันลงคลิปทุกมื้อไก่ก็ผ่านย้อนคลิปเด้บ่ได้ผ่านย้อนไลฟ์สด ไลฟ์ก็บ่ได้ชั่วโมงหลายดอกเพราะว่าบ่บ่บ่มี เอฟ ซี หลายตะกี้สู้ๆเด้อแม่เดือน ลงคลิปหลายๆก็บ่เป็นแต่เราไปเบิ่งให้กันเต็มที่ ว่า ไก่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ามันการโทรทัศน์เนาะจ้ะสิส่งไปแต่สติกเกอร์ แต่ว่าเม้นไปน่ะก็จะแม่นโทรศัพท์มันเขียนได้เนาะคอมนี่เขียนบ่ได้ คือไปอย่างทีวี น่ะก็คอมเมนต์บ่ได้เด้อจ้ะคอมเมนต์บ่ เดือน จะพยายามลงทุกมื้อจ้าแม่เดือนลงไปโลดบักพริกบักพายเฮ็ดกับข้าวกับน้ำลงไปโลดแกก็ลงไปทั่วทีปทั่วแดนแกก็ผ่านย้อนคลิปแล้วแม่เดือนแกเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่เมืองไทย ไปนั่นไปนี่ก็ลงเฮาเฮ็ดอิหยังเฮาก็ลงอันนั้นล่ะจ้าแม่เดือนเพราะว่าเฮาบ่ต้องไป worry เพราะว่าเฮาเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันได้นำจั่งซั้นเดะไก่ผ่านย้อนคลิปเดะไก่บ่ได้ผ่านย้อนไลฟ์สดเนาะแม่โจ้ ช่วงนั้นคลิปไก่อะไก่ลงคลิปทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อแล้วก็แม่เดือนก็เอา เอฟ ซี จอดไว้ให้เจ้าของนำแหน่หยังซี้น่ะเราก็ สู้ไปนำกันล่ะเราสู้ไปนำกัน ไม่ทิ้งกันค่ะไม่ทิ้งกันอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าคอมเมนต์นี่ เพราะว่าไก่ตอบคอมเมนต์ตามคอมเมนต์ เนาะเข้าใจกันเนาะ ก่อนก็ย้อนค่ะพี่เดือนว่าซั่นเอาเมื่อวานนี่ก็ไปย้อนให้อันย้อนแยะให้แม่เดือนเนาะอันเดินมาเห็นแม่เดือนอากลากอยู่เอ้า <laughs> ก็ฟังไปนำ <laughs> เออพองอยากหัวเพิ่นเว้าเรื่องอันกินกระเทียมสิไปปาร์ตีบ่อันบ่กินกระเทียมแม่นอยู่ถ้าใกล้สิคิดว่าสิไปปาร์ตีใกล้สิบ่กินกระเทียมประมาณ สามสี่ มื้อพู้นเดะเพราะว่าหยังถ้ากินเทื่อหนึ่งนี่อู้ยแปรงฟันจั่งใดก็บ่บ่ออกเดะสามมื้อสี่มื้อพู้นเดะ <laughs> ขอบคุณจ้าน้องสันว่าแม่โจ้ว่าสู้ไปนำกันจ้าแม่นแม่โจ้สู้ไปนำกัน อันผู้ใดสะดวกก็มาผู้ใดบ่สะดวกก็เอาไว้ยามมื้อสะดวกเนาะจ้ะเพราะว่าบ่ต้องคิดมากบ่ต้อง worry ขอบคุณมากค่ะแม่ไก่แม่หอมจ้าแม่เดือนสู้ไปนำกัน แม่โจ้ก็ว่าสู้ไปนำกันจ้าว่าซั่นว่า บ่ต้องดอกจ้า <laughs> ยายจะนอน หมอเอาไหมหมอจะจองหมอให้ปวดตาน่ะ เข้าใจกันจ้าแม่เดือนว่าแม่อยู่แม่เดือนเฮาผู้ใดว่างเนาะคนเฮาเฮ็ดงานทุกคนแม่เดือนก็แฮ่งยากยากกับเอกสารยากกับร้านเนาะคนเฮามันก็มีครอบครัว เนาะกลับมาบ้านในสิว่ากับข้าวกับน้ำยามมื้อแลงก็สิว่าการบ้งการบ้านลูกเนาะ อยู่บ้านก็งานบ้านซักผ้า ออกไป งานอยู่ร้านอีกเนาะทั้ง ซอยสามีทั้งเฮ็ดเอกสารอย่างไก่น่ะตื่นขึ้นมาได้ตากหิมะโลดโอ๊ย <laughs> เออสั่วลูกสิไปโรงเรียนสิหยังก็ยากช่วงเนี่ยบ่คือช่วงหน้าร้อนหน้าร้อนตื่นมาก็ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแต่นี่ก็โอ๊ยบ่บ่ตากก็ออกบ้านบ่ได้หิมะเพียงเอวเปีย เจ้าของก็แฮ่งขาสั้นอยู่แล้วถ้าแม่นบ่ตากหิมะออกบ้านบ่ได้เลย <laughs> เออขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณที่มาส่งกำลังใจมื้อนี้ก็โอ๊ยพอลูกเพเล่ขึ้นไลฟ์โลดเนาะจักเป็นอิหยังอ่าอารมณ์ก่อนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆขับรถไปในเมือง ไปซื้อของมื้ออื่นหมู่สิมามื้ออื่นหมู่สิมากับข้าวกินกันล่ะมื้ออื่นหมู่สิมานอนนำก็เลยสิได้เข้าในเมืองว่ามื้อนี้ไปเมืองของของมาวันอังคารเอ่อรู้ว่าสิสิมีหยังแหน่บ่นะเพราะว่าปกติของสิมาวันอังคารจากเมืองไทยเนาะบักหุ่งบักกอกหว่างหนึ่งนี่บ่มีหยังกินเลยปิดยาวเลยบ่มีของมาบักหุ่งก็บักหุ่งเหี่ยวๆมึงว่ามื้อนี้ของมาไปว่าสิได้อิหยังกินหนึ่งไก่หนึ่งไก่กับจิ้มจิ้มแต่สายก่อนเนาะจ้ะสู้ๆไปนำกันจ้าแม่หอมแม่ไก่แม่เดือนน้องกอดจ้าสู้ๆไปนำกันเฮาก็เฮ็ดเนาะผู้ใดว่างก็เฮ็ดมันก็ความถนัดไผถนัดมันว่างไผว่างมันเวลาก็บ่ตรงกันเนาะ <coughs> ทางบ้านสาวก่อนทางบ้านสาวก่อนก็ตอนนี้ก็ค่ำเพิ่นสินอนแล้วทางนี้หาก็เช้า <laughs> ทางนี้หาก็กินกาแฟแล้ว <laughs> ตื่นมาเห็นก็ไปโลดเนาะเราเห็นกันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะสู้ๆไปนำกันเฮ็ดไปนำกันจั่งซี้ล่ะจักนาทีแล้วสิบห้านาทีแล้วโอ๊ยใกล้ก็สิอำลาลงเวทีแล้วบัดนี้ใกล้สิฮอดเมืองแล้วขับรถครึ่งชั่วโมงเด้อจ้ะเข้าในเมืองหม้องที่ลูกชายอั่นไก่เฮ็ดงานนั่นล่ะร้านอาหารอ่าเข้าในเมืองนี่แต่ว่าถ้าไปเมืองใหญ่หม้องยายจันหอมอยู่ก็ชั่วโมงกว่าแต่ว่าถ้าไปใกล้ๆนี่แต่ไก่ก็เข้าไปทุกมื้อนั่นล่ะมื้อมันขับรถบ่ไกลดอกมื้อละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่งมื้อนี้น้องพาวลีน่าเลิกเร็วมื้อนี้น้องพาวลีน่ากลับแท็กซี่แท็กซี่มาส่งก็อ่าเที่ยงเที่ยงสี่สิบห้ามื้อนี้ก็วันเกิดเพิ่นพร้อมก็เลยต้องรีบออกบ้านแต่เช้าตอนนี้สิบโมงกลับฮอดบ้านก็พอดีน้องพาวลีน่ามาเนาะจ้ะไก่ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจเนาะจ้ะขอบคุณโอ้ยสวัสดีค่ะพี่เอฟขอบคุณนะคะที่แวะมาหนูกำลังลงพอดีเดี๋ยวหนูแวะเข้าไปหานะคะพี่เอ็มขอบคุณมากๆนะคะพอดีหนูจะไปซื้อของในเมืองขอบคุณพี่เอ็มขอบคุณแม่เดือนขอบคุณแม่โจขอบคุณยายจันหอมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณดวงตาที่เข้ามาสองพวแพ่แว่นะคะกะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า
Really?
เนี่ย